สวัสดีครับพ่อใหญ่
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ้านอันอาจารย์สมพงษ์อยู่ไสครับ
อ๋ออยู่ใกล้ๆนี่แหละครับอยู่แถวนี่แหละครับ
บ่ อยู่แถวนี้บ่
ครับผม
หายากบ่พาผมไปนี่เด้อ
โอ้บ่ยากดอกเดี๋ยวพาไปครับแป๊บเดียวครับ
ครับครับ
มีธุระหยังกับเพิ่นน้อ
บ่สิมาถามเพิ่นอยากให้เพิ่นแนะนำเรื่องของการนั้น ใช้ชีวิตเฮานี่แหละครับว่าทุกมื้อนี้มันเป็นจังไดแน่เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าเรื่องของการจัดเก็บรักษาสิ่งแวดล้อมอิหยังจังซี่นะ
ครับครับครับเดี๋ยวผมพาไปเนาะ
ให้ผมนั่งรถไปนำเดี๋ยวบ่นี่
เอ้ยได้นี่นั่งนี่ก็ได้ครับนี่ครับครับ
ได้อยู่บ่ นั่งนี่บ่เอ้าไปนำกันเนาะเอ้ย
ครับ
ว้าวว้าย
ครับฮอดบ้านเพิ่นละครับนี่ล่ะ
เอานี่บ่บ้านเพิ่น
ครับนี่ล่ะบ้านเพิ่นโอ้นี่บ่ฮู้จั่งใดก็โตเพิ่นนี่ล่ะอยู่ใกล้ๆนี่
คือหูครับว่าบ้านเพิ่นอยู่นี่ นี่บ่
ครับผมครับ
โอ้ครับผมครับเอาสวัสดีอีกเทื่อนึงครับผมครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อ
ได้ข่าวว่าอยู่นี่มีเรื่องของนวัตกรรมอันนั้นอันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของขยะ
ครับผม
ครับผ้าเลาะเบิ่งหน่อยครับมีอย่างนี้เนาะ
ครับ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 เนาะอยากจุดสิ่งที่อยากรู้เดี๋ยวผมจะ
ครับ
พาเบิ่งเนาะเพื่อเป็นแนวทางในการเผยแผ่เพื่อให้เป็นประโยชน์เนาะครับ
ครับ ครับจวดเลยครับจวดเลยครับ
ครับผมครับ
นี่อย่างเนาะคือเป็นเอาเรื่องของไม้กวาด
ที่มาของไม้กวาดนี่
อาจารย์ครับอยู่นี่นี่ได้ข่าวว่ามีเรื่องดีๆอีกหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการขับเคลื่อนด้านเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของการเฮ็ดโคกหนองนาโมเดล เนาะมีอยู่แม่นบ่อาจารย์เฮ็ดอยู่แม่นบ่
อ๋อครับมีอยู่ครับอยู่นี่เพราะว่า อยู่พื้นหลังจากนี่ประมาณ400เมตรนะครับ
ครับก็ใกล้ๆนี่เนาะ
ก็สิเฮ็ดเป็นโคกหนองนา
เฮ็ดแล้วบ่ครับตอนนี้
เฮ็ดกำลังเริ่มต้นครับเพิ่งขุดมาวันที่4ที่5มกรานะครับ
กำลังเริ่มต้น ครับบ่ห่วย
เพิ่งเริ่มต้น
ครับผมก็ลงมือว่าซั่นเถาะ
ครับเพิ่งเริ่มต้นไปเฮ็ด
ครับพาไปเบิ่งนี่เด้อครับเด้ออาจารย์
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ
ครับผมครับเดี๋ยวเราออกจากจุดนี้เดี๋ยวไปต่อโคกหนองนาโมเดลครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผมสมพงษ์จำปาวงศ์ครับ ตรงนี้เขาขายไร่ละ2 ล้านกว่า2 ล้านอย่างเงี้ยแล้วเอามาขุดทำเป็นอะไรเนี่ยบ้าไปหรือเปล่า ผมก็เลยอยากเอาทฤษฎีของพระองค์ มาพิสูจน์ให้เห็นว่านี่แหละ มันจะตอบโจทย์ได้ยังไงว่าคนในเมืองเนี่ยถ้าเรารู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอยู่กันแบบ ช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับ มันจะเป็นความสุขร่มเย็นที่ไม่มีที่ติเลยอะครับ ถ้าเรามองในรูปจิ๊กซอว์คงมองออกนะครับว่าทุกที่ทุก สถานถิ่นนี่สามารถที่จะทำได้คำว่าโคกหนองนาขอให้เรามีพื้นที่ที่เพียงพอที่จะทำนะครับให้มันก็ขึ้นอยู่กับบริบทของสถานที่ของเราอ่ะ ให้มันแตกต่างกันนะคำว่าโคกหนองนาแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน อันไหนที่เหมาะกับบริบทอะไรยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับ แนวความคิดของคนนั้นด้วยนะครับว่าเราจะเน้นไปทางด้านไหนเราถนัดด้านไหน ผมเอาภูมิความรู้เดิมที่ผมมีก็คือผมเคยสอนไฟฟ้ามา37 ปีที่วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีเนี่ย ผมก็เอามาประยุกต์ใช้กับโคกหนองนาก็คือว่า หนึ่งผมเอามาในเรื่องของโซลาร์เซลล์ ไฟไม่มีบางคนจะมีข้ออ้างว่าผมไม่มีน้ำ ไม่มีมอเตอร์ที่จะสามารถมาสูบน้ำขึ้นมาได้ ผมก็เลยแก้ปัญหาทำให้ดูว่าน้ำใต้ดินเราก็มีใช่ไหมครับ แล้วเรามีแดดอยู่แล้ว ซึ่งโซลาร์เซลล์มันตอบโจทย์ตรงนี้ได้เราแหล่งอาหารที่เรามีอยู่เราสามารถเอื้อเฟื้อต่อพี่น้องได้หรือคนใกล้เคียงเราได้ หรือสามารถถ้าเราทำสำเร็จแล้วเราบ่มเพาะความรู้ที่เราเรียนรู้มาเรามาทำลงมือทำเนี่ย มันบ่มเพาะจนเป็นองค์ประกอบที่สามารถถ่ายทอดได้เราก็สามารถถ่ายทอดให้ผู้อื่นได้ผู้อื่นก็สามารถมาเรียนรู้ตรงนี้ได้ว่า ทำแบบไหนถึงมันเป็นรูปแบบนี้ได้นะครับผมก็อาศัยเครือข่ายที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้คำแนะนำนะครับ ในอนาคตข้างหน้าผมว่ามันจะเห็นความเขียว ชอุ่มนะครับตรงนี้แล้วก็จะร่มเย็นด้วยผมอยากทำเป็นหมอกเป็นอะไรตรงไหนมันก็สามารถที่จะทำได้เลย ก็ขอบคุณท่านผู้ว่าและก็ท่านคมกิจท่านธงชัยที่มีส่วนช่วยเหลือเกื้อกูลรวมทั้งน้องๆนะครับที่มาเป็น ส่วนขับเคลื่อนช่วยนะครับช่วยเหลือเกื้อกูลให้มันเกิดนะครับ และรวมทั้งภาคเอกชนด้วยครับมาช่วยขุดช่วยอะไรครับ ก็ช่วยกัน มันเป็นการ ร่วมด้วยช่วยกันเยอะเลยครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณนะครับขอสวัสดีครับ